เรามีข้อมูลที่คอลัมน์ B C D เป็นแบบนี้ ตรงนี้มี list รายการให้เลือก ถ้าเลือก X ก็ต้องการให้ดึงรายการสุดท้ายของ Process X มาแสดง ถ้าตรงนี้เลือก Z ก็ต้องการให้ดึงรายการสุดท้ายของ Process Z มาแสดง ถ้าตรงนี้เลือก B ก็ต้องการให้ดึงรายการสุดท้ายของ Process B มาแสดง มาเริ่มทำกันตั้งแต่แรกเลยนะครับ ที่ เอฟ สอง เราต้องสร้าง Data Validation List ขึ้นมานะ ไปที่ตรงนี้นะครับ Data Data Validation ที่แท็บ Setting เลือก List ที่ Source ตรงนี้นะ ถ้ารายการมีไม่มากเนี่ย เราก็คีย์ฝังลงไปได้เลย D กั้นด้วยคอมมา X กั้นด้วยคอมมา Z โอเค ตรงนี้เราก็จะได้ list รายการขึ้นมาแสดงนะ ที่ จี สอง ถามว่าเท่ากับ เอฟ สอง ตรงนี้กด เอฟ สี่ ล็อกไว้ ถามว่ามันเท่ากับข้อมูลชุดนี้หรือไม่ กด เอฟ สี่ ล็อกไว้ กด Enter ใน Excel สามหกห้า มันจะ spill array ออกมาให้เห็น ถ้ามันตรงกันเนี่ยมันก็จะเป็นจริงหรือว่าเป็น true ถ้าไม่ตรงกันก็เป็นเท็จหรือว่าเป็น false นั่นเอง ตรงนี้เราใช้เลขหนึ่งเป็นตัวตั้ง หารด้วยข้อมูลชุดล่างนี้ วงเล็บเปิดวงเล็บปิดไว้ด้วย เพื่อให้มันทำงานกันก่อน true มีค่าเท่ากับหนึ่ง false มีค่าเท่ากับศูนย์ หนึ่งหาร true ได้หนึ่ง หนึ่งหาร false หาค่าไม่ได้ กด enter ได้รูปนี้ออกมานะ จากนั้นให้ใช้ lookup ไปช่วยนะครับ ตัวเลขที่มากกว่าหนึ่งนะ เช่น เลข เก้าเก้าเก้า เยอะๆก็ได้นะครับ คอมมาแบบนี้นะ แต่โดยปกติแล้วเนี่ย นิยมใช้เลขสองนะ เพราะว่าสองมันมากกว่าหนึ่งนะครับ คอมมาให้ไปอ่านผลลัพธ์ที่ ซี สอง ถึง ซี สิบสี่ กด Enter นะครับ จากนั้น Copy ไปทางขวา คราวนี้ลองมาเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เป็น B ก็จะดึงมาถูกต้องนะครับ ถ้าตรงนี้เป็น Z ก็ดึงมาถูกต้องในลักษณะนี้นะ สูตรที่ จี สอง ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ